นะคะ พูดคุยกันกับคุณวรุตรุ่งขำนะคะจาก วาย แอล จี Bullion and Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวรุตคะ
ครับสวัสดีครับคุณอิงครับ
ค่ะ วันนี้นะคะสัญญาณของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะเขียวได้นะคะ เอเชียก็บวกมาเหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็ร้อนแรงเหลือเกินนะคะ หุ้นเทคนี่วิ่งกัน วิ่งรุ่งโรจน์มากนะคะ ถึงแม้ว่าวัคซีนจะมีการกระจายออกไปนะคะ แต่ว่าหุ้นเทคเนี่ยไม่ยอมแพ้เลยนะคะ พาตลาดหุ้นเพื่อนบ้านตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยวิ่งตามไปด้วย สัญญาณวันนี้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าไว้วางใจได้หรือเปล่ากลยุทธ์เป็นยังไงคะในการลงทุนในตลาดอนุพันธ์ค่ะ
ครับ แนวโน้มทิศทางหรือโมเมนตัมตลาดหุ้น
ค่ะ
สหรัฐตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียสดใสนะครับก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าเหตุผลที่ตลาดหุ้นในต่างประเทศมีสัญญาณแล้วก็มีแนวโน้มโมเมนตัมในเชิงบวกมาจากท่าทีของคุณโจโรมพาเวลนะครับที่มีการแถลงต่อสสแล้วก็สวของสภาคองเกรสยืนยันครับว่าเฟดเองจะยังคงใช้นโยบายการเงินในรูปแบบของการผ่อนคลายต่อไปการกำหนดในส่วนของมาตรการ
อืม อืม
อัตราดอกเบี้ยนโยบายน่าจะยังคงอยู่ในระดับต่ำเงินเฟ้อที่หลายคนกังวลนะครับว่าจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดชะลอหรือลดในส่วนของการอัดฉีดเม็ดเงินในรูปแบบของ
ค่ะ อืม
คิว อี เฟดเองก็บอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยกว่าจะมีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นสู่เป้าหมายอาจจะต้องใช้ระยะเวลาถึงสามปีนะครับมุมมองดังกล่าวครับก็สะท้อนให้เห็นครับว่าธนาคารกลางสหรัฐยังคงจะใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนะครับอัตราดอกเบี้ยของเฟดซึ่งเป็นดอกเบี้ยนโยบายจะยังคงอยู่ในระดับเดิมคือ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้า ต่อไปครับแล้วก็วงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วก็สินทรัพย์ที่ได้รับการจดจำนองนะครับก็ยังคงมีการเติมหรือลินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องครับ
อืม
ความหวังดังกล่าวก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ลดความเสี่ยงให้นักลงทุนลด ความวิตกกังวลว่าเงินเฟ้อที่กำลังทะยานแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจะทำให้เฟดเองถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงนะครับแนวโน้มดังกล่าวก็ยังคงทำให้หลายคนมองครับว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงน่าจะมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามเม็ดเงินที่เฟดน่าจะยังคงเติมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับนอกจากนี้การลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงได้รับความนิยมมากขึ้นครับเมื่อคุณโจโรมพาเวลมีมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจแล้วนะครับรองประธานเฟดคุณริชาร์ดคาริดาซึ่งหลายคนมองครับว่าถ้าเฟดจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนมุมมองนโยบายเศรษฐกิจจะส่งสัญญาณจากรองประธานเฟดก็คือคุณริชาร์ดคาริดาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ครับรองประธานเฟดก็ออกมาย้ำในมุมมองภาวะเศรษฐกิจอยู่ในระดับของการขยายตัวและก็ในทิศทางที่แข็งแกร่งสอดคล้องกับประธานเฟดนะครับซึ่งทั้งคุณโจโรมพาเวลแล้วก็คุณริชาร์ดคาริดาครับมีมุมมองเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็เลยทำให้ตลาดยิ่งเชื่อมั่นไปกันใหญ่เลยครับว่า
อืม อืม
แนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐน่าจะมีสัญญาณของการ ขยับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นหลังจากมีการทยอยฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เป็นไปตามที่ตลาดมีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินไว้นอกจากนี้นะครับในส่วนของสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐหรือ เอฟ ดีเอ
ค่ะ
วันนี้ก็มีการอนุมัติในส่วนของวัคซีน จอห์นสันแอนด์จอห์นสันครับ
อืม
ซึ่งวัคซีน จอห์นสันแอนด์จอห์นสันถือว่าเป็นวัคซีนที่สามารถป้องกันแล้วก็ต้านทานการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้โดยการฉีดเพียงแค่เข็มเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
มีการออกมาเปิดเผยจากทางทางทำเนียบขาวด้วยครับว่าวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติจากองค์การอาหารและยาของ สหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ นะครับจะทยอยฉีดให้กับประชาชนชาวสหรัฐเริ่มในสัปดาห์หน้าเลยนะครับแล้วก็วัคซีนเนี่ยเตรียมพร้อมไว้แล้วมีถึง
ค่ะ
สามถึงสี่ ล้านโดสทีเดียว
อืม
ดังนั้นครับความพร้อมเกี่ยวกับวัคซีน ที่จะสามารถฉีดแล้วก็น่าจะฉีดได้ในอัตราที่เร่งขึ้นหรือว่ากระจายสู่ประชาชนชาวสหรัฐในทิศทางที่เร็วมากขึ้นกว่าที่หลายคนคาดการณ์และก็ประเมินเอาไว้นะครับน่าจะเป็นสัญญาณแล้วก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็การขยับตัวได้อย่างแข็งแกร่งครับ
ค่ะ อืมค่ะเอ่อถ้าเกิดว่าเอ่อฟังจากเอ่อปัจจัยที่ทางคุณวรุตพูดมาในฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็คือว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเองน่าจะมีการฟื้นตัวเอ่อไปในทิศทางที่ควบคู่ไปกับการฉีดวัคซีนแล้วก็จะเอ่อฟื้นตัวไปดังนั้นค่ะมันดูค่อนข้างที่จะเอ่ออาจจะดูขัดไปกับทางนโยบายหรือเปล่าเพราะว่าถ้าฟื้นตัวจริงแต่ทำไมยังต้องใช้นโยบายอื่นๆควบคู่ไปด้วยแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่าจะลดลงด้วยนะคะเจอโรม พาวเวลก็ยังยืนยันว่ายังใช้การอัดฉีดนะคะหรือว่าการรินลงไปนะคะอยู่เรื่อยๆ
ครับต้องบอกว่าจริงๆหลายคนมองครับว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีการส่งสัญญาณแสดงท่าทีดังกล่าวทำให้นักลงทุนคลายความวิตกกังวลต่อการถอนหรือการดึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเงื่อนไขของคุณโจโรมพาวเวลที่ให้มุมมองเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่ขยายตัวนะครับคุณโจโรมพาวเวลให้ความเห็นเกี่ยวกับทิศทางพัฒนาการของวัคซีนแล้วก็การกระจายตัวของวัคซีนที่มีมุมมองแตกต่างไปจากครั้งก่อนหน้าครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยคุณโจโรมพาวเวลมีมุมมองต่อเศรษฐกิจสหรัฐในความเสี่ยงในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากตัวคุณพาวเวลเองไม่แน่ใจเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ความสามารถแล้วก็ ประสิทธิภาพของวัคซีนรวมทั้งความปลอดภัยนะครับดังนั้นเนี่ยพอวัคซีนเริ่มมีการทยอยฉีดให้กับประชาชนชาวสหรัฐไปแล้วเริ่มเห็นจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในสหรัฐลดลงจำนวนยอดผู้เข้ารับสาพยาบาลในโรงพยาบาลนะครับที่มีอาการหนักๆเนี่ยลดลงคุณโจโรมพาเวลก็เลยเริ่มเปลี่ยนมุมมองครับว่า
ค่ะ
วัคซีนที่มีประสิทธิภาพน่าจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยน่าจะมีสัญญาณของการกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตัวคุณโจโรมพาวเวลก็บอกว่าเฟดเองใช้เครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดแล้วนะครับ
อืม อืม
ควรที่จะต้องหวังพึ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากนโยบายทางด้านการคลัง
อืม
ซึ่งถ้าเราตามข่าวนโยบายทางด้านการคลังจริงๆครับคุณอิงเราจะเห็นว่าช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับในส่วนของ
ค่ะ
ร่างมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ได้ผ่านการอนุมัติเบื้องต้นจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนะครับแล้วก็จะมีการนำเข้าสู่สภาคองเกรสโดยจะมีการพิจารณาร่างกฎหมายมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน
อืม
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ American Resource Plan
ค่ะ
ในวันศุกร์นี้ครับความหวังดังกล่าวยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้คุณไบเดนแล้วก็รองประธานเฟดคุณริชาร์ดคาริดานะครับมองถึงแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐต่อมาตรการทางการคลังที่จะถูกอัดหรือถูกเติมเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจว่าน่าจะทำให้ทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐมีสัญญาณแล้วก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวหรือกระเตื้องขึ้นครับซึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตลาดก็ยังคงจับตาดูท่าทีของทางสภาคองเกรสนะครับว่าจะมีการเติมเงินหรือมีการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามครับเราจะเห็นค่อนข้างชัดนะครับว่าแม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมแต่สิ่งที่นักลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนตอบรับก็คือความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มการขยายตัว
ค่ะ อืม
ตามมุมมองของคุณเจอโรมพาวเวลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยไปสะท้อนทิศทางความเชื่อมั่นผ่านอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือว่าตัว bond yield นะครับพอ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
bond yield ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนครับเริ่มมีสัญญาณของการขยับขึ้นตามทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐที่จะขยายตัวมากขึ้นนักลงทุน
อืม ค่ะ
มีความเชื่อมั่นมากขึ้นใช่ไหมครับก็โยกเงินจากพันธบัตรรัฐบาลไปลงทุนในตลาดหุ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นนะครับ
อืม
พอคนขายพันธบัตรรัฐบาลหรือไม่ถูกไม่ถือครองพันธบัตรรัฐบาลบอนด์ยิวหรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็เลยขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นครับก็เลยเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนก็เชื่อมั่นนะครับว่าทิศทางเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐเนี่ยน่าจะมีสัญญาณของการกระเตื้องแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นพอดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนขึ้นหุ้นกลุ่มพลังงานเอาโทษครับหุ้นกลุ่มธนาคารก็ขยับขึ้น
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม
แล้วก็พอมีวัคซีนตัวใหม่ออกมานะครับ ทิศทางราคาน้ำมันดิบหรือหุ้นกลุ่มพลังงานก็ขยับขึ้นเพราะว่ามองว่าถ้ามีการฉีดวัคซีนหรือการกระจายตัวของวัคซีน
อืม ค่ะ
ที่กว้างมากขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำให้การเดินทางกันไปมาหาสู่หรือการท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในระยะเวลาอันใกล้ดังนั้นก็เลยทำให้ทั้งหุ้นกลุ่มการเงิน
อืม
หุ้นกลุ่มพลังงานมีสัญญาณขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามราคาน้ำมันดิบครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เลยจะเห็นว่าการพูดถึงเรื่องของ อ่า ความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็การฟื้นตัว ของเศรษฐกิจสหรัฐนะที่เมื่อวานนี้เราก็จับตากันอยู่นะคะในขณะที่มีเรื่องของความเห็นต่างๆเกิดขึ้นนะคะบอนด์ยิลด์ก็ปรับตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะก็คือเขาเทนะคะเทก็คือขายขายพันธบัตรรัฐบาลนะคะเข้าไปสู่ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้เราก็เลยจะได้เห็นการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างร้อนแรงเหมือนกันนะคะก็จากตรงนี้ไปแล้วก็เรื่องของอัตราเป้าหมายเงินเฟ้อที่เฟดบอกว่า มีการกำหนดด้วยว่าอาจจะไปใช้นะคะในราวๆก็คือว่ายังมีการผ่อนคลายแล้วก็ใช้นโยบายทางการเงินเนี่ยไปสักประมาณอีกสามปีก็คือยังไม่มี เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะเป็นส่งผลในในไปนะคะทำให้ตลาดของสหรัฐอเมริกาดูค่อนข้างดีเลยดังนั้นราคาทองคำนะคะในตลาดโลกราคาเนี่ยดูเหมือนว่าจะทะลุผ่านไปได้ยากจริงๆสำหรับระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณวรุตมองยังไงคะถ้าเกิดว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาแบบนี้นะคะบอนด์ยิลด์ก็ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อก็ยังไม่ต้องกลัวอีกนะคะถึงแม้ว่าจะมี คิว อี พิมพ์เงินออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะแต่ราคาทองคำก็ยังไม่ไปไหนมองเอ่อสำหรับทิศทางของราคาทองคำหรือแนวโน้มต่อจากนี้เป็นยังไงคะ
ครับ แนวโน้มและโมเมนตัมทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะครับ
อืม
ในระยะสั้นเนี่ยถูกลดความน่าสนใจลงครับ
ค่ะ
ประกอบกับมุมมองต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจที่มีสัญญาณการขยายตัวมากขึ้นเราเริ่มเห็นการทะยานแล้วก็การปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้น
อืม
Wall Street ของสหรัฐนะครับก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเม็ดเงินจากสินทรัพย์ปลอดภัยไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงก็เลยทำให้การขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของทองคำเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัด
ค่ะ อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกว่าแนวโน้มแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ยเอ่อ ก็ยังคงได้รับแรงหนุนแล้วก็ ปัจจัยจากทิศทางแล้วก็แนวโน้มการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังนะครับหลายคนมองแล้วก็ประเมินครับว่าการที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังวงเงิน
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
หรือเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในจำนวนมหาศาลนะครับรัฐบาลกลางของสหรัฐเองอาจจำเป็นจะต้องมีการกู้ยืมเงินเพิ่มขึ้นหนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยก็มีโอกาสขยายตัวแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ทิศทางดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่าแนวโน้มและโมเมนตัมของเศรษฐกิจสหรัฐที่กระเตื้องแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับเม็ดเงินที่ถูกอัดหรือถูกเติมเข้ามาครับหลายคนก็มองว่าดอลลาร์สหรัฐเองอาจจะด้อยค่าหรือว่าลดมูลค่าลงเนื่องจากปริมาณเงินจำนวนมหาศาลทั้งเฟดที่เติมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจทั้งมาตรการทางการคลังที่จะถูกอัดหรือถูกเติมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับน่าจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อได้ภายในอนาคต
ค่ะ โอ้ อืมอืม ค่ะ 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 อืม
แล้วก็ดอลลาร์เองอาจจะสูญเสียหรือด้อยค่าลงไปนะครับเราก็เลยมองว่า ถ้ามีประเด็นหรือมีความชัดเจนจากตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังเข้ามาจริงๆอาจจะทำให้ราคาทองคำมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็ดิดตัวขึ้นได้ในระยะสั้นแต่เนื่องจากมาตรการดังกล่าวจะคุยกับสสในวันศุกร์นะครับแล้วก็จะไปคุยกับสวหรือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สภาคองเกรสที่จะผ่านหรืออนุมัติได้จริงๆเนี่ยประมาณกลางเดือนมีนาคมครับดังนั้นณตอนนี้เองทองคำก็เลยตอบรับในเชิงลบกับข้อมูลเศรษฐกิจในเชิงบวกมุมมองเศรษฐกิจสหรัฐที่ค่อนข้างดีนะครับก็เลยทำให้ราคาเนี่ยยังมีรูปแบบของการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวที่เป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบเอ่อเอ่อในระยะสั้นเลยนะครับ
อืม ที่มีอยู่อืม ค่ะ ค่ะ
YLG เนี่ยแนะนำว่าอาจจะจับตาดูในส่วนของแนวต้านย่อยบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า
ค่ะ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งเราเห็นการลดในส่วนของระดับสูงสุดลงของราคาทองคำในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาครับจากบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ วันนี้เราให้
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยเก้า นะครับ
<chuckles>
ถ้าราคาทองคำเข้าใกล้หรือดิดตัวแล้วไม่ได้มีแรงซื้อหรือปัจจัยหนุนมากพอพูดง่ายๆว่ายังไม่สามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับเราแนะนำว่าอาจจะแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับเพื่อเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงนะครับก็ให้แนวรับไม่ลึกครับเป็นบริเวณ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคาสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้นะครับ
ค่ะ
มองว่าน่าจะเห็นจังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นของราคาทองคำทั้งนี้
อืม
ถ้าเป็นนักลงทุนในฝั่งตลาด tfex หรือฝั่งเอ่อ
ค่ะ
Gold Future นะครับจะเปิดสถานะขายเล่นสั้นก็ได้สามารถเปิดสถานะขายในโซน
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญ
อืม
ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ไป stop loss หรือตัดขาดทุนหากผ่านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่ง หนึ่งแปดสองเจ็ด สำหรับตัว Gold Spot นะครับจะเป็นในส่วนของระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
ถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านหรือยืนเหนือระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาระดับ หนึ่งแปดสองเจ็ด ได้นะครับเราก็มองว่าแนวโน้มและโมเมนตัมของทองคำในระยะกลางก็ยังมีโอกาสที่จะเห็นการพักฐานและการอ่อนตัวลงมาเนื่องจากเราเห็นการลดระดับสูงสุดในแต่ละสัปดาห์ของราคาทองคำลงมานะครับก็เลยมองว่าเป็นลักษณะของการขายเล่นสั้นก่อนแต่การปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงของทองคำก็อาจจะไม่เยอะนะครับก็อาจจะรอจังหวะราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วก็ทำการเข้าซื้อคืนทั้งนี้ต้องบอกว่าตลาด
ค่ะ
tfex ไม่ว่าจะเป็นตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับหรือว่าตัว
อืม
Gold Future พรุ่งนี้ปิดทำการในวันมาฆบูชานะครับ
ค่ะค่ะ อา
ดังนั้นนักลงทุนอาจจะต้องวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบถ้าไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนักก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของการเล่นสั้นระหว่างวันเป็น
อืม
Day Trade ไปครับแล้วก็
ค่ะ อืม
พยายามลดสถานะหรือลด position ในการลงทุนสำหรับวันนี้ลงครับ
อืม ค่ะ ประเด็นของทองคำถ้าเกิดว่าดูจากเทคนิคเองแล้วเนี่ย เอ่อ จุดที่ เอ่อ จากภาพเทคนิคแล้วนะคะ จุดที่น่าจะเป็นตัวยืนยันการจบการย่อลงเนี่ยค่ะ พอจะมีจุดที่ที่เรา พอจะคำนวณได้เอาไว้ไหมอะคะ ที่เราน่าจะรับอยู่แล้วก็ไม่ควรที่จะหลุดไปต่ำกว่านี้ระดับไหนคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หรือเปล่า
ครับถ้าถ้าเป็นระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ
อืม
นะครับ จะเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณอิง
ค่ะ
ถ้าราคาหยุดการทำโลใหม่ หรือว่าไม่สร้างระดับต่ำสุดใหม่
อืม
จากโลของสัปดาห์ที่ผ่านมาได้นะครับ แนวโน้มและโมเมนตัมที่มีการลดระดับสูงสุดลง
ค่ะ
ลดระดับต่ำสุดลงก็จะหยุดหยุดลงนะครับ
อ่า
เราก็มองว่าน่าจะเห็นการกลับมาสร้างฐานหรือการทรงตัวของราคาทองคำได้นะครับ
อืม อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นเลยครับว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา
อืม
บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เจ็ดสิบ เอ่อ แปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
แล้วก็เกิดจังหวะของการดีดตัวแล้วก็
ค่ะ ขึ้น
rebound ขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันครับว่าแม้ว่าทองคำจะถูกกดให้อ่อนตัวหรือปรับฐานลงนะครับ ก็มีแรงซื้อและก็การ
อืม
rebound กลับในส่วนของช่วงสั้นของราคาเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าการอ่อนตัวลงก็ยังไม่น่าจะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงลึกนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยแนะนำว่าถ้าใครที่ขายทองคำออกไปแล้ว
อืม
เอ่อหรือยังไม่ได้ซื้อคืนเนี่ยอาจจะทยอยเข้าซื้อคืนตามบริเวณแนวรับต่างๆ
อืม อืม
หรือว่าถ้าเป็นลักษณะของการรับความเสี่ยงได้
ค่ะ
ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ๆระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ หรือบริเวณ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ที่พอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาหลายครั้งแล้วมักจะเกิดจังหวะของการดีดตัวหรือฟื้นตัวขึ้น ก็สามารถเข้าซื้อเพื่อเป็นลักษณะของการซื้อขายขึ้นลงสลับฟันปลาไปได้เหมือนกันครับ
ค่ะ อืม อืม ก็ตามเทรนด์นะคะ ตามกรอบนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ Gold Futures นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฝั่ง short แต่ก็ไม่ใช่ให้เป็นการ เอ่อ short แบบรอทำกำไร <laughs> แบบว่า เอ่อ เป็นกอบเป็นกำนะคะ เพราะว่าต้อง เอ่อ ใช้จังหวะที่เข้าเร็วออกเร็วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตามกรอบแล้วก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้มีการแกว่งตัวลึกมากนะคะ ก็อาจจะต้องอาศัยสัญญาณตามกรอบแนวรับแนวต้าน แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้า นะคะ กลับมาที่ เซ็ต ห้าสิบ Futures หน่อยนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะ นักลงทุนจะเข้าลงทุนหรือปรับพอร์ตอย่างไรคะ ทาง YLG แนะนำกลยุทธ์สำหรับวันนี้ยังไงคะ
ครับ แม้ว่าทิศทางการลงทุนในฝั่งตลาดหุ้นนะครับของต่างประเทศแล้วก็ทิศทางตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยจะมีสัญญาณแล้วก็มีแนวโน้มที่เป็นบวกอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ต้องบอกว่าทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นจะมีสัญญาณการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่าทิศทางตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับทั้งนี้ต้องบอกว่า แม้ว่าไทยเองก็จะมีวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาแล้วนะครับ แต่หลายคนยังมองครับว่าวัคซีนกว่าจะมีการทยอยฉีด แล้วก็จะเริ่มสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็การกลับมาขยายตัวของเศรษฐกิจของไทยเองได้เนี่ยอาจจะต้องกินระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยทำให้ยังคงมีความเสี่ยงต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะยังคงไม่ได้ขยายตัวหรือเติบโตอย่างชัดเจนในระยะเวลาอันใกล้ครับ ประกอบกับแม้ว่าราคา เซ็ต ห้าสิบ Index Future เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบเอ็ด จะได้รับแรงหนุนจากทิศทางราคาน้ำมันดิบที่ขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ ทั้ง Brent แล้วก็ ไนเม็ก เนี่ยไปขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ กว่า แต่หลายคนยังเพิ่มความระมัดระวังต่อการประชุมของกลุ่ม โอเปก และชาติพันธมิตรในวันที่
ค่ะ
สี่ มีนาคมนะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าการประชุมเนี่ยน่าจะมีมติผ่อนคลายการปรับลดกำลังการผลิต การผลิตหลังเดือนเมษายน
อืม
เนื่องจากส่วนหนึ่งเนี่ยราคาน้ำมันดิบมีการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นการประชุมของกลุ่ม
อืม
โอเปก ถ้าจะมีการลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างยาก
ค่ะ
แล้วก็แนวโน้มของกำลังการผลิตที่มีการปรับลดไปแล้วเนี่ยอาจจะมีการคุยกันหรืออาจจะมีการทบทวนชะลอในส่วนของการปรับลดกำลังการผลิตด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แนวโน้มหรือความเสี่ยงในลักษณะดังกล่าวอาจจะยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่น่าจะกดดันให้ราคาน้ำมันดิบเอ่อทั้ง
ค่ะ
ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็ Brent เนี่ย
Brain
ที่ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเหนือ หกสิบสอง หกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้ในลักษณะที่ค่อนข้างจำกัดครับ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังทำให้ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในบ้านเราเนี่ยยังคงติดแนวต้านแรกในโซน เก้าร้อยสามสิบสี่
อืม
เก้าร้อยสามสิบแปด จุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราย้อนไป ก่อนหน้านี้เราก็จะพบว่าในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ต้นสัปดาห์นี้นะครับ
อืม
ตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบเอ็ด มีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นยังคงติดกรอบแล้วก็แนวต้านในระดับดังกล่าวอยู่แต่อย่างไรก็ตามครับ
ค่ะ อืม
ถ้าทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตลาดหุ้นในภูมิภาครวมทั้งดาวโจนส์ Futures ถ้ายังขยับแล้วก็ปรับตัวบวกได้ต่อมากๆนะครับ ก็มีลุ้นที่
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อหาแนวต้านสำคัญระดับ เก้าร้อยสี่สิบแปด จุด ซึ่ง เก้าร้อยสี่สิบแปด จะเป็นยอดในรอบที่ผ่านมานะครับ เอ่อ แล้วก็เป็นระดับสูงสุด
อืม
ของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ของสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย
ค่ะ
ซึ่งประมาณ สาม ครั้งครับที่ดัชนีชนระดับดังกล่าวแล้วก็ไม่ผ่าน
อืมอื้อฮือไม่ลงอืม
จึงเกิดการพักฐานและปรับฐานลงมา ดังนั้นเนี่ยใครที่มี
ค่ะ
long position หรือถือสถานะซื้อไว้ วายแอลจี
อืม
ยังแนะนำให้ทยอยแบ่งปิดสถานะหรือลดสถานะลงเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง
อืม ค่ะ
หรือถ้ารับความเสี่ยงได้สูงจะเปิดสถานะ
อืม
short หรือสถานะขายเพื่อเล่นสั้นที่ต้านสำคัญระดับ
อืม
เก้าร้อยสี่สิบแปด ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ควรจะตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง
อืม
ทางนี้ถ้าดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา
ค่ะ
ระดับ เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เป็นระดับต่ำสุดของช่วงดัชนีของช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีการอ่อนตัวและย่อตัวลงมาแล้วเกิดจังหวะการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น
อืม
ก็จะใช้จุดดังกล่าวเป็นจุดในส่วนของการทยอยปิดสถานะขายหรือว่าเข้าซื้อเพื่อเล่นสั้น
ค่ะ
แต่ว่าถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยกรอบแนวรับสำคัญที่ห้ามหลุดก็คือบริเวณ
อืม
เก้าศูนย์สาม เป็นระดับต่ำสุดของเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ อืม
ถ้าหลุดแนวโน้มและโมเมนตัมการแกว่งตัวในรูปแบบของ sideway หรือการพักฐานออกด้านข้างของ เซ็ตห้าสิบ
ค่ะ
Index Future ก็จะเสียไปครับ
โอ้ ค่ะ ก็ครบถ้วนนะคะสำหรับปรับกลยุทธ์ในอนุพันธ์นะคะกับ วาย แอล จี วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณวรุตด้วยนะคะที่มาแนะนำการลงทุนนะคะให้กับทางแฟนรายการชุมชนนักลงทุนวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณวรุตรุ่งขำนะคะจาก วาย แอล จี Bullion and Futures นะคะ